คลิปนี้นะครับอยากรวยต้องดูให้จบนะครับ จะมาบอกตัวเก็งกำไรในสัปดาห์ที่สองของกิจ Glorious Era นี้นะครับ จะบอกหมดเลยครับออกทั้งวันซื้อนะครับ ว่าต้องซื้อวันไหนบ้าง และต้องขายเมื่อไหร่บ้าง เหมือนเดิมครับผม แล้ว week ที่หนึ่งที่เราได้กำไรกันแล้วนะครับ รวยกันแล้ว ขายเลยไหมนะครับ จะได้รู้กันในคลิปนี้ครับทุกคน รวยกันแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย add Line กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้อัดตอนดึกหน่อยนะครับ ถ้าเสียงแหบขออภัยด้วยนะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็ช่วงนี้ช่อง My Game จะลงคลิปถี่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากำลังแข่งอยู่นะครับ แข่งกับ อี เอ ครับว่าใครจะร้อนเงินกว่ากันนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ อาร์ เก้า นะครับ อี เอ เปลี่ยนใจแล้วครับ ร้อนเงินหรือเปล่าไม่ทราบนะ เอาคุณสมบัติเดิมๆกลับมาแล้วครับผม จากตอนแรกที่มันไม่มีเนาะมีไม่ครบนะครับ ตอนนี้เอากลับมาครบเลยนะครับ เห็นหลายๆคนก็เหมือนว่าดีใจกันเนาะแต่ส่วนตัวแบบเป็นความคิดเห็นนะครับ เขาเห็นต่างว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติที่เอากลับมาครับมันเป็น เอ ไอ Trait เป็นคุณสมบัติของ เอ ไอ นะครับ จะมีคุณสมบัติของ Head to Head ก็อันเดียวก็คือยิงไซก้อยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ ส่วน เอ ไอ เดิมของ อาร์ เก้า มันดีอยู่แล้วครับผม ถ้าใครเล่นเราคิดว่ามันดีขึ้น อันนี้ส่วนตัวคิดนะครับ คิดว่าเป็น placebo effect มากกว่านะครับ กลับไปที่ประเด็นหลักของคลิปดีกว่านะครับ เกี่ยวกับการเก็งกำไรนักเตะเนาะนะครับ อยากทราบครับว่าเพื่อนๆมีใครได้ดูคลิปเก่าไหมนะ ได้ซื้อตามกันไหมนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างนะ พอใจแค่ไหนนะครับ คลิปเก่าคลิปไหนนะครับ ผมหมายถึงคลิปเมื่อ เจ็ด วันที่แล้วนะครับ ที่ผมลงไว้ว่าเก็งกำไรสายฟรีรวยไวนะครับสำหรับวีคแรก ในคลิปนั้นนะครับ ผมก็ได้บอกเน้นๆนั่นแหละครับ บอกว่าซื้อตัวไหนบ้างนะครับ บอกเป็นสองแนวทางนะ แล้วก็ตรงมากๆเลยครับ กำไรกันทั่วหน้าเลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อาจจะย้อนไปดูสักนิดนึงเนาะเพื่ออ่าเป็นแรงจูงใจเป็นหลักฐานแล้วกันนะครับ ว่าโอเคคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ อยากให้ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ส่วนคลิปเก่าก็ให้ดูตั้งแต่กลางๆคลิปเป็นต้นไปนะครับ น่าจะนาทีที่ห้าเป็นต้นไป ให้ดูให้จบเลยนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลหลักฐานในการดูคลิปนี้ต่อนะครับ ต้องพิจารณาต่อครับว่าจะเชื่อดีไหมนะ เพราะยังไงทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ก่อนที่จะไปบอกนักเตะของ week ที่สองนี้นะครับ week เรอัลมาดริดนี้ก็ เดี๋ยวจะติดตามผลงานเก่าก่อนนะครับ เหมือนเป็นธรรมเนียมนั่นแหละครับ ว่า week แรกเนาะตัวไหนเข้าบ้างจริงๆก็เข้าหมดนะครับ เนี่ยเลยครับผม อันนี้แคปให้ดูตอนขายนะครับ ตอนซื้อก็ซื้อตามที่ผมบอกในคลิปนั่นแหละครับราคาซื้อประมาณสิบหก ล้านห้าแสนนะครับ เนี่ยนะครับเลื่อนให้ดูเนาะ กำไรทุ่มๆนะครับ ก็ถ้าจะคำนวณก็กำไรตกตัวละประมาณสิบเอ็ดล้านนะครับโดยประมาณนะ กับพวกที่เป็นอะไหล่นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็มีที่กำลังทยอยขายอยู่นะนะครับถามว่าตัว week หนึ่งขายเลยไหมก็ ตอนนี้ผมกำลังขายออกครึ่งหนึ่งอยู่นะครับผมเพื่อนๆ เพราะว่าเราเอากำไรก่อนนะถามว่ามันมีโอกาสไปต่อไหมอาจจะถึงสามสิบห้าไหมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องพูดตามตรงนะ เพราะว่าตัว week ต่อต่อไปถามว่าน่าสนใจไหมก็ไม่ขี้เหร่นะครับส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะตอนท้ายๆกิจครับวันสุดท้าย สองสามวันสุดท้ายของกิจเนี่ยครับ ถ้าดูปฏิทินมันก็จะประมาณวันที่อ่าสิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยครับก่อนพฤหัสสุดท้ายราคามันก็จะเด้งขึ้นอีกเยอะเลยครับ ส่วนตัวก็เลยขายออกครึ่งหนึ่งก่อนครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ยังมีที่เก็บไว้อยู่อีกครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เลื่อนให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆถามว่าลงทุนเยอะไหมกับรอบนี้ก็ไม่ได้เยอะเท่ารอบก่อนๆนะครับลงทุนประมาณ สี่ห้าพันล้านนะครับ นอกจากตัวอะไหล่เนาะในคลิปเก่านั้นนะครับหรือว่าคลิปนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะพูดถึงตัวที่ไม่ใช่ตัวอะไหล่ด้วยนะครับ ก็คือตัวของแต่ละ week นั่นแหละครับตัว week หนึ่งนะผมก็บอกหลายตัวเหมือนกันนะแล้วจริงๆมันก็ราคาขึ้นกันหมดนะครับเพื่อนๆ ตัวที่ผมเก็งไว้อยู่ก็คือมัสเคลาโน่เนี่ยครับตอนนี้ผมก็กำไรแล้วนะครับแต่ว่าถือรออีกนิดนึงอยู่นะครับ ถ้าพอใจเมื่อไหร่เดี๋ยวจะขายนะครับ มีตัวที่ขายไปแล้วเหมือนกันนะครับก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ ตัวนี้ก็กำไรเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็ขายไปแล้วครับได้ตัวละประมาณเจ็ดสิบล้านได้นะครับ แล้วก็ขอแวบบอกเพื่อนๆที่ซื้อตัวอะไหล่นะครับมันจะมีที่ผมบอกบางคนเหมือนกันว่าให้ซื้อตัวบาลังดอเนาะร้อยเจ็ดร้อยแปดที่มันเป็น อะไหล่ในการไปแลกแต้มศูนย์หกครับเช่นปาแปงหรือว่าตัวบาลังดอร้อยแปดร้อยเจ็ดนะครับราคาตัวกิจอื่นนะครับมันขึ้นเพราะว่า กิจกรรมสอหาดาวเด่นอันนี้มันเข้าไงครับเพื่อนๆแล้วก็พูดเพราะว่าเดี๋ยวมันเหลือเวลาอีกห้าวันนะครับยังไงก็ ให้รีบขายทำกำไรนะครับภายในห้าวันนี้นะอย่าถือยาวนะครับตัวกิจอื่น ทีนี้แล้วสำหรับสัปดาห์นี้ล่ะนะครับจะมีตัวไหนที่ยังพอทำกำไรได้ไหมยังพอซื้อได้ไหมนะครับ อ่าเราต้องตัดตัวอะไหล่ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันเด้งขึ้นมาสูงแล้วนะครับมันไม่ใช่เวลาซื้อแล้วนะก็เลยต้องตัดแนวทางนี้ออกไปก่อนนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ยังเก็งกำไรได้แน่นอนนะครับก็คือ นักเตะ week สองเนี่ยครับเดี๋ยวพอหมดสัปดาห์ที่สองเนี่ยครับเหมือนวันศุกร์เนี่ยครับ พอหมด week สองนะครับราคามันก็จะเด้งนะครับวันศุกร์ ที่จะต้องขายนะครับผมบอกวันขายก่อนเลยนะครับก็คือวันที่ห้าธันวานะครับผม เป็นช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้ครับ ส่วนวันซื้อนะครับ ก็จะเป็น วันอังคารที่สองนะครับ แล้วก็วันพุธที่สามนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าจากประสบการณ์ในสัปดาห์แรกครับ วันอังคารกับวันพุธเนี่ยจะเป็นช่วงที่นักเตะราคาลงนะครับ วันอังคารมันจะมีแพ็คข้อเสนอพิเศษเข้านะครับ แล้วก็จะมีของขวัญข้อเสนอพิเศษเข้าด้วยนะ ราคานักเตะที่ผมจะบอกลำดับต่อไปเนี่ยมันก็จะราคาลงกันนะครับ แล้วมันก็จะลงต่ำในวันอังคาร แล้วก็บางตัวก็จะเป็นวันพุธนะครับ อันนี้อยู่ที่แต่ละตัวนะ วิธีการดูนะครับ ให้เราอ้างอิงนักเตะราคาของมันในสัปดาห์แรกนะครับ หมายถึงว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยครับ เราก็ใช้นักเตะของสัปดาห์แรกเป็นตัวอ้างอิงนะครับ ว่าราคาฐานมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ใช้แค่อ้างอิงนะครับ เผื่อว่าบางตัวมันจะเป็นตัวที่คนไม่ค่อยเล่นกันราคามันก็อาจจะลงต่ำได้อีกนะครับ อย่าง week แรกนะครับ อย่างมัสเคลาโนหรือว่าปีเตอร์เคาเงี้ยครับ โอ วี อาร์ มาหนึ่งร้อยสิบสี่ใช่ไหมครับ ตอนที่ผมซื้อครับราคามันก็ลงต่ำไปที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โดยประมาณนะผมจำราคาไม่ได้แล้ว แต่ก็คือพอมันไม่มีคนใช้อ่ะราคาก็จะยิ่งลงต่ำนะครับ แล้วก็ถือว่ามันราคาเนี้ย อ่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของเรอัลมาดริดนะครับ ก็น่าจะลงไปต่ำประมาณเดียวกัน อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรืออย่าง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม เนี่ยครับ ก็จะดูอย่าง คีเวล เนี่ยครับเป็นตัวอย่าง ราคาฐานมันเนี้ยตัวเนี้ย มันจะไม่มีคนซื้อกลับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ อ่า ไม่น่าสนใจเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในตัวของเรอัลมาดริดเนี่ยครับ ถ้าเราดูออกคัดเลยครับว่าตัวไหนมันไม่น่าสนใจนะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเลยครับ อันนี้เป็นแนวทางเผื่อไว้สัปดาห์ต่อๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ได้อยากจะบอกอย่างเดียวนะครับ หรืออย่างเช่นชไมเคิลนะครับ ตัวที่ผมบอกว่าผมได้กำไรไปแล้วนะ ตอนนี้ราคามันก็สูงกว่าที่ผมขายออกไปอีกนะครับเนี่ย เพราะผมขายเร็วไปหน่อยนะ อย่างชไมเคิลนะครับ ผมซื้อตอนที่สามร้อยล้านนะครับ ในกราฟมันราคาไม่ได้โชว์ต่ำสุดด้วยซ้ำนะครับ เราก็จะสามารถใช้สามร้อยล้านเนี่ยเป็นราคาฐานของตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ครับ สำหรับ week สองก็คือตัวเรอัลมาดริดนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง หรืออาจจะเป็นตัวแอตเลติโกมาดริดก็ได้นะ ใน week สองนี้มันมีทีมอื่นด้วยนะครับ โกก็จะคือแยนโอบักนั่นเองนะครับ เรามาดูนักเตะใน week นี้กันดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมบอกแต่ละ โอ วี อาร์ ไปแล้วเนาะว่าราคาฐานที่เท่าไหร่นะครับ ทางหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ นะ หนึ่งร้อยสิบห้า จริงๆก็แต่ละตัวก็จะมีราคาฐานไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ แล้วแต่ตัวเหมือนกันนะนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เราก็ต้องดูตัวที่แบบว่ามันเป็นตัว top ๆในตำแหน่งของมันนั่นแหละครับ เพราะว่าราคามันจะได้กำไรเด้งสูงๆนะครับ ต้องเป็นตัวที่มีคน ต้องการซื้ออย่างเงี้ยครับ มีความต้องการซื้อมี demand ในตัวมัน เช่นซาบิอลองโซ เจอราร์ดหรือว่าบานที่ผมบอกในคลิปก่อนนั่นแหละครับ ราคามันเด้งแล้วก็ได้กำไรนะครับ อ่า ตัวละถ้าผมซื้อก็ตกละตัวละประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านต่อตัวเหมือนกันนะ อันนี้สำหรับคนทุนสูงนะครับเพื่อนๆ ก็วิธีการคัดเลือกนะครับ ก็ต้องดูราคาด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าบางตัวมันอาจจะเป็นตัวที่ระดับกลางๆนะ แต่ว่าถ้าราคามันลงไปต่ำถึงฐานมากๆครับ มันก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะ ตัวที่ผมคัดคัดให้นะ ตัวแรกก็อองตวนกิสมันนะครับ กับจอร์ดี้อัลบ้านะนะครับ แล้วก็แจนโอบักนะครับเหมือนที่บอกไปตอนแรกนะ แล้วก็ใน ร้อยสิบสาม ก็จะเป็นโอเว่นนะครับกับวาเวเด้นะนะครับ ส่วนคาวาคาวเนี่ยตัดออกนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่สามเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี อาร์ บี เข้านะครับ เนี่ยนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ว่าเราจะเก็งตัวไหนเนี่ย เราต้องไปเลี่ยงตัวที่มันเป็นตัวท็อปของ week ถัดไปด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างไบเยิร์นนี่ครับ เดี๋ยว อาร์ บี นะครับ ฟิลิปลามจะมาอ๋อในรูปไม่มีเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวฟิลิปลามจะมานะครับอ่า จี เค ก็จะมาเหมือนกันเนาะ ซี ดี เอ็ม ก็จะมาอย่างเงี้ยครับพอมันจะมาแบบเนี้ยโอกาสในการเด้งขึ้นของราคาของตำแหน่งที่มันซ้ำกันเนี่ย มันก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ แต่หลักๆอะครับ ให้ดูที่ราคาฐานเป็นหลักนะครับ ว่ามันลงต่ำที่สุดใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ไหมนะครับ อันนี้หมายถึงคาวาคาวนะครับ ส่วนแจนโอบักผมแนะนำเพราะว่าอย่างสัปดาห์แรกเนาะแคสเปอร์ชไมเคิลมันก็กำไรดีนะครับ มันมีเหตุผลรองรับนั่นเองนะ ส่วนตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ อันนี้ครับ มาการเล่ที่ตัดออกนะครับ มอเรนเตสก็ตัดออกนะนะครับ เพราะว่า เอส ที มาเยอะเหลือเกินกิจนี้ ตัวที่น่าสนใจก็คือเฟนโดเอโร่เนี่ยแหละครับ กับวินิซิอุสจูเนียร์ครับ มันมีลิเบอรี่ที่อาจจะมาก็จริงนะ แต่ว่าวินิซิอุสจูเนียร์ตัวเนี้ยเก่งจริงๆในในโหมด head to head นะครับ ยังไงความต้องการซื้อมีแน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ชี้เป้าประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามไม่ได้บอกตัวอย่างเดียว พยายามบอกข้อมูลแล้วก็แนวทางด้วยนะนะครับผม ยาวหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ใครดูจบขอบคุณมากเลยครับ กดติดตามหรือยังครับ ขอบคุณครับ